มีความเห็นนะ คือจริงๆแล้วไอ้บทเรียนแบบนี้เรามีบทเรียนมาเยอะไอ้การแบ่งพรรคการเมืองแบบขาวแบบดำเนี่ย นะ มีเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นอดีต บรรณาธิการข่าวของสำนักข่าวใหญ่แห่งหนึ่งตอนนี้เขาออกแล้วไปใช้ชีวิตอยู่ในชนบท นิกรจันทร์พรหม นะ คุณนิกรจันทร์พรหมเนี่ยนะครับ ได้วิเคราะห์เอาไว้น่าสนใจก็ไม่เชิงวิเคราะห์หรอกสรุปบทเรียนให้เห็นว่า สามสิบสี่ สามสิบสามปีเจ็บไม่เคยจำการผสมพันธุ์ข้ามขั้วเพื่อหนุนตระกูลชินวัตรสืบทอดอำนาจจนเกิดกระแสรัฐบาลขายชาติ พรรคการเมือง เริ่มแบ่งฝ่ายสร้างกระแสแฮชแท็กพรรครักชาติและฝ่ายพรรคขายชาติ บรรยากาศการเมืองท่ามกลางการเกิดภาวะการระบาดทางอารมณ์ของคนในชาติที่ไม่ ไม่เชื่อมั่นผู้นำที่จะรักษาผลประโยชน์และอธิปไตยของชาติไว้ได้ในขณะนี้ ถ้าเป็นละครก็เห็นพล็อตเรื่องหรือโครงเรื่องไม่ต่างจากการก๊อปปี้มาจากปรากฏการณ์พรรคเทพและพรรคมารเมื่อ สามสิบสาม ปีก่อน เมื่อพรรคการเมืองส่วนหนึ่งที่รวมตัวกันมีเสียงข้างมากสนับสนุนการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหารรสช.โดยไม่ฟังเสียงประชาชน จนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่อีกรอบจากเหตุการณ์พฤษภาทมิฬปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพียงแต่เงื่อนไขของการปลุกเร้าสองเหตุการณ์แตกต่างกัน ของเก่านั้นเป็นเสียเสียสัตย์เพื่อชาติเป็นวลีที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง เสียสัตย์เพื่อชาติคือพลเอกสุจินดาท่านกล่าวเอาไว้ในสภาใช่ไหมวันแถลงนโยบายต่อสภา จนพลเอกสุจินดาต้องลาออกนะ หลังไมค์ขายชาติปีหกแปดก็ต้องติดตามผลลัพธ์ว่าจุดจบแพทองธารจะรอให้สถานการณ์สุกงอมแล้วจึงเดินตามรอยพลเอกสุจินดาหรือไม่ นะครับนี่ก็เป็นการมองของ นักข่าวอาวุโสที่คร่ำวอดนะเออ ก็ใกล้เคียงนะคุณผู้ชมถ้าใครที่มีอายุและผ่านเหตุการณ์พฤษภาปีห้าสามคงจำบรรยากาศการแบ่งฝ่ายของพรรคการเมืองได้ว่ามามีพรรคเทพพรรคมาร คือเราเนี่ยนะครับต้องมีบทเรียน เทพเนี่ย มันก็เทพบางสถานการณ์นะ พอเทพไปนานๆมันก็แปลงร่างเป็นมารได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรา ดูพิจารณาพรรคการเมือง ต้องพิจารณาแบบมีมีสติ นะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นโอ้จะเป็นพรรคนี้แล้วก็นะดีเลิศประเสริฐศรี ไม่มีข้อด่างพร้อยใดๆไม่ บทประวัติศาสตร์นี่สอนเรามาครับพรรคเทพพรรคมารเห็นไหมเมื่อก่อนนี้พรรคเทพพรรคเทพในเงื่อนไขของปี สามห้า สองห้าสามห้ามีใครบ้างอ่ะมีพรรคประชาธิปัตย์นะ มีพรรคพลังธรรมมีพรรคความหวังใหม่ นะพรรคอะไรอีกจำไม่ได้แล้วมันนานมากแล้วสามสิบกว่าปีพรรคมารตอนนั้นก็ถูกว่าเป็นพรรคมารก็เป็นคือพวกที่เป็นหนุนพลเอกสุจินดาเนี่ยก็ถูกขีดเส้นและแบ่งว่าเป็นพรรคมาร พวกที่ต่อต้านสุจินดาก็ถูกขีดเส้นว่าเป็นพรรคเทพ นะแล้ววันหนึ่งเนี่ยเทพกับมารก็มาผสมพันธุ์ข้ามขั้วกันเหมือนเนี่ยเหมือนยุคนี้แหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณนิกรเขียนเพื่อให้เราได้คิดว่า เราต้องสรุปบทเรียนประชาชนต้องสรุปบทเรียน นะครับประชาชนเนี่ยรักนักการเมืองได้ชอบพรรคการเมืองได้ แต่อย่าไปลุ่มหลงจนขาดสติว่าเขาพูดอะไรดีหมดเขาแก้ตัวอะไรเชื่อหมดนะเราก็ต้องมีจุดยืนของเราเองนะครับ